การเจรจาต่อรองที่ดีต้องทำยังไงบ้างครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่8บรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page 8บรรทัดครึ่งครับ นี่เป็นครั้งที่ 31 แล้วนะครับที่เรามาเจอกัน และจริงๆก็เป็นครบเดือนพอดีพอดีนะครับที่ได้มีโอกาสทำ8บรรทัดครึ่งให้ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้มีคนเข้ามาฟังกว่า 100,000 ครั้งแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านจริงๆที่ให้การสนับสนุนนะครับ สัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ให้ดี ต่อไปให้ทุกๆท่านที่ไม่ค่อยจะมีเวลานะครับ ก่อนที่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของ Nokia ต่อในวันนี้เนี่ยมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะฮะเป็นข่าวดีมากๆนะครับ งานสัมมนาที่ผม อยากจะไปเข้าร่วมมากๆนะฮะได้เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยนะครับกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ Corporate Innovation Summit นะครับหรือว่า CIS จัดโดยทีม RISE นะฮะซึ่งโดยคุณหมอคิดนะครับ ก็เป็นงาน corporate งานนี้เป็นงานที่น่าสนใจตรงที่เป็นงานเกี่ยวกับเรื่อง corporate innovation ในองค์กรนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบทำเวิร์กช็อปนะครับ เพราะเป็นงานที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่เป็นเวิร์กช็อปทั้งหมดไม่ได้เป็นการมานั่งฟังนะฮะใครที่ชอบลงมือทำเนี่ยจะเหมาะมากนะครับ ใครเป็นแฟนคลับของ Business Model Canvas นะฮะ Alex Osterwalder ก็จะมาด้วยตัวเองเลยนะฮะ แล้วก็มี guest speaker ระดับโลกอีกมากมายนะครับ ก็เป็นงานที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ จะจัดในวันที่ 28-29 มีนาคมนะครับ พิเศษนะฮะสำหรับแฟนเพจแปดบรรทัดครึ่งหรือแฟน Podcast นะครับ สามารถเข้าไปซื้อบัตรได้นะครับ โดยใช้ promo code นะฮะ8 and CIS นะครับ ตัวเลข 8 แล้วก็ AND แล้วก็ CIS นะครับ เข้าไปลดราคาพิเศษเลยนะฮะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ โอเค วันนี้นะครับ เราจะพูดกันถึงเรื่องอะไร ครั้งที่แล้วเราคุยกันถึง Nokia นะครับ ว่าซื้อขาย โดยการซื้อโดย Microsoft ไปแล้ว ก่อนที่จะไปคุยว่าเขาทำไงกันต่อเนี่ย จริงๆ อยากจะมาสรุปนิดหนึ่งนะครับ เพราะในหนังสือที่Risto เขาเขียนไว้เนี่ย chairman ของ Nokia เนี่ยเขาได้สรุปวิธีการเจรจาต่อรองที่เขาทำกับ Steve Ballmer CEO ของ Microsoft เอาไว้ได้อย่างสนุกสนานน่าสนใจนะครับ ก็จะนำเทคนิคมาให้ฟังสัก 4-5 ข้อนะครับในวันนี้ ข้อแรกนะฮะ การเจรจาต่อรองอะไรที่มันจริงจังเนี่ย ต้องเจอกันตัวต่อตัวนะฮะต้องเจอเห็นหน้ากันนะครับต้องเจอเห็นหน้ากัน การเจรจาทางไกลเนี่ย ทำได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ ให้เห็นหน้ากันเจอกันเห็นตัวเป็นๆนะครับนี่ข้อแรกนะ ข้อที่2เนี่ย คือให้เจรจาเป็นกลุ่มย่อยนะครับ ริสโตกับสตีฟ บาลเมอร์เนี่ย Microsoft กับ Nokia ช่วงแรกเนี่ยเขา ใช้การเจรจาที่แบบใช้คนปริมาณมากนะฮะ 20 คนอยู่ในห้องเนี่ย แล้วเวลามันคุยกันมันจะแบบไม่กล้าคุยกันตรงๆนะฮะ เพราะว่าจะมีทั้งตัวแทนของขาบริษัท แล้วก็ตัวแทนของ จากแบงก์ต่างๆนะครับ ซึ่ง บางทีการพูดคุยแบบนี้มันทำให้การเจรจาเนี่ยเป็นไปได้ไม่ตรงเท่าที่ควรนะครับ มีคนที่ไม่ควรจะอยู่ในห้องมากเกินไป ริสโตก็เลยเปลี่ยนวิธีการนะครับ ระหว่างทางเขาก็ matching นะฮะ มีอยู่คนอยู่ 4 คนจากแต่ละฝั่งเท่านั้นเองนะครับ ก็มี CEO นะฮะ ตัวหลักๆจะมี CEO นะฮะ มี CFO แล้วก็มี ฝ่ายกฎหมายนะฮะ Chief Legal Officer นะครับ แล้วก็อาจจะมี Chairman ประธานของบริษัทอะไรแบบนี้ อันนี้คือ key หลักๆในการ เจรจาต่อรองนะครับ คือเขาเรียกว่า4คูณ4นะฮะ ก็เป็นเทคนิคของเขานะครับ ตอนเจรจาต่อรองทำให้ดีลจบได้นะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไปคือ ให้มีความกล้าที่จะขอสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะครับ การเจรจาหลายๆครั้งเนี่ย มันวนไปวนมาเพราะว่าเรามัวแต่หยั่งเชิงกันนะฮะหยั่งเชิงกันเขาบอกจริงๆแล้วการที่เราขอสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ set tone ของการ negotiate ให้มัน efficient และ effective มากขึ้นนะครับ เพราะนั้นต้อง กล้าขอที่จริงๆที่ตัวเองอยากจะได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกเหตุผลด้วยนะฮะว่าทำไมถึงขอสิ่งนั้นไม่ได้ขอแล้วไม่ยอมบอกเหตุผลนะครับ ถัดไปสิ่งนี้เนี่ยจริงๆมีการสอนกันค่อนข้างเยอะนะฮะเขาเรียกว่าคุณต้องรู้ว่า BATNA คุณคืออะไร BATNA B A T N A นะครับ จริงๆศัพท์คำนี้เนี่ยมันมาจากวิลเลียมอูรีสนะคนเขียนหนังสือชื่อว่า Getting to Yes เป็นหนังสือเจ้าพ่อการ negotiate เลยนะครับ ที่สอนที่ Harvard ก็จริงๆแล้ว BATNA คืออะไร BATNA เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นคำย่อนะครับย่อมาจาก Best Alternative to Negotiated Agreement นะครับ แปลง่ายๆก็คือว่า ทางเลือก นะครับทางเลือกที่คุณจะสามารถออกจาก negotiation นั้นได้ เช่น ถ้าคุณทางเลือกที่ดีที่สุด ทางเลือกที่ดีที่สุด ถ้าเกิด negotiate แล้วมันไม่ work เนี่ย ทางเลือกนี้นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมมีเพื่อน2คนนะฮะ ผมเนี่ยถ้าจะซื้อของสิ่งเนี้ยของสิ่งเดียวเขามีของสิ่งเดียวกันที่ผมอยากได้ คนนึงบอกผมว่า อ่ะ4บาท ถ้า4บาทเนี่ยเอาไปเลย4บาท นะครับ ผมก็อ่ะนี่4บาท แต่อีกคนนึงเนี่ยบอกว่า เฮ้ย สามารถ negotiate ได้นะ ตอนนี้เขาตั้งราคาไว้ที่5บาท นะฮะ ผมก็จะบอกเขาว่า เออ ถ้าผมมา negotiate กับคนที่บอกราคา5บาทเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ถ้าราคามัน สูงกว่า4บาทเนี่ย ผมก็ยังไม่ควรจะเอาถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น 4 บาทเนี่ยเป็นราคาที่เป็น BATNA ของผม คือถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้ต่ำกว่า 4 บาทเนี่ย ผมควรจะ ไม่มีประโยชน์ที่ผมจะ negotiate แล้วก็จะเอาดีลนั้น เพราะว่าผมมี 4 บาทที่มีเพื่อนคนหนึ่ง offer ไว้อยู่แล้ว ราคาเนี่ยมันจะต้องต่ำกว่า 4 บาทนะครับ คือ range เนี่ยอาจจะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ แต่ถ้ามันสูงกว่า 4 บาทเนี่ย ผมไม่ควรเอานะครับ ก็อันนี้เขาเรียกว่า BATNA นะ BATNA ก็คือว่าคุณต้องรู้ว่า ราคาไหนที่ควรจะ walk away แล้วก็ไม่ make sense ละที่คุณจะมานั่ง negotiate นะครับจนเสียเวลา อันถัดไปอันนี้สำคัญ อันนี้อาจจะแบบ specific สำหรับองค์กรใหญ่นะครับ ซึ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ Microsoft ทำผิดพลาดนะครับ ก็คือ คุณ negotiate อะไรไว้ คุณต้อง keep ให้คนที่เขาตัดสินใจสุดท้ายรู้ด้วย บางทีในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยการ negotiate ราคาในองค์กรใหญ่ ๆ เนี่ย คนที่ตัดสินใจจริง ๆ แล้วไม่ได้อยู่ในห้องนะครับ อาจจะเป็นบอร์ดหรืออะไรเงี้ยสตีฟบาลเมอร์เนี่ยมั่นใจมาก ไป negotiate ราคากับ Nokia เสร็จแล้วรอบหนึ่งจำได้ไหมฮะ สุดท้ายบอร์ดไม่เอาบิลเกตจะไม่เอาฮะบอร์ดของบริษัทไม่เอา ต้องกลับมา negotiate ใหม่ แต่ขาของริสโตเนี่ยตัวเขาเป็น chairman อยู่แล้ว เขาก็ให้บอร์ดทีมงานเขารับรู้ตลอดฮะโทรบอกตลอด เพราะฉะนั้นดีลมันล่มได้เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ เขาเรียกว่า ทำให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องของเราเนี่ยเขารู้เรื่องตลอดเวลาไม่ได้ keep เขาอยู่ใน loop นะฮะ อันถัดไปอันนี้ สำคัญมากนะครับ อันนี้ริสโตแนะนำเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ negotiation นี้สำเร็จนะฮะ คือ relationship building นอกเหนือจากในห้อง สนทนา ริสโตเนี่ยใช้เวลามากนะครับในการเชิญ สตีฟบาลเมอร์มาทานข้าว คุยกันนอกรอบนะฮะ การที่สร้าง relationship หรือความสัมพันธ์เนี่ยมีความสำคัญมากในการที่เราจะ เจรจาต่อรองนะครับ ซึ่ง หลาย ๆ ครั้งเรามองว่ามันเป็นเรื่องเสียเวลา แต่ว่าไอ้เรื่องเหล่านี้แหละ เวลามันเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้แย่ ๆ นะฮะหรือเหตุการณ์ที่แบบคุยแล้วไม่เข้าใจกันในห้องเจรจาเนี่ยอาจจะมีอารมณ์บ้างเนี่ย แต่ถ้าเรามี relationship ที่ดีอยู่นอกห้องเนี่ยเพราะจะเรียกว่ามีความเชื่อใจกัน ความเชื่อใจที่ว่าเราจะสามารถ จบดีลนี้ด้วยทุกคนเนี่ย win หมดนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ข้อสรุปของ negotiate lesson รอบนี้ที่ Risto บอกไว้ในหนังสือก็คือว่ามี 2 คำฮะ bold but humble นะฮะ bold คือกล้าหาญนะครับ กล้าที่จะขอนะครับ แต่ว่าก็ต้องถ่อมตนด้วย ไม่ใช่ว่าขอแบบไม่มีเหตุผลนะ กล้าและถ่อมตน อีกอันนึงก็คือ eager but patient นะครับ eager คือ อยากที่จะทำดีลนี้ให้มันจบนะครับ ต้องมีความอยากและเชื่อว่าจะอยากทำดีลนี้ให้มันจบ แต่ก็ต้องมีความอดทนนะครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆ ไป อย่ารีบนะ อันนี้ก็คือบทเรียนของการเจรจาต่อรองในดีล Nokia และ Microsoft ที่ Risto Chairman ของ Nokia บอกไว้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะฮะ negotiate เสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ แต่พอจะ sign deal เนี่ย บริษัทอย่าง Nokia เนี่ยก็เหมือนเขาเรียกว่าขายหัวใจของ ประเทศฟินแลนด์ออกไป เมื่อประกาศแล้วก็จะมีเรื่องที่ น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเล่าให้ฟัง อย่าลืมกด subscribe podcast 8บรรทัดครึ่ง แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับ8บรรทัดครึ่ง podcast กับสาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ สวัสดีครับ